แล้วแบบถ้าเกิดคุณผู้ชมไปอยู่ใกล้ๆมันนะครับผมนี่ดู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 โอ้โหแบบอย่างเจ๋งดูดิ แบบเราโดนแบบดูดเข้าไปนะครับผมแล้วก็หมุนรอบตัวพายุนะ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะ ผมก็จะมาทำการรีวิวแอดออนนะครับผม ซึ่งแอดออนที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อแอดออนว่า Insane Disaster นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นแอดออนนะครับผมที่จะเพิ่มภัยพิบัติต่างๆนะครับผมเข้ามาในตัวเกม Minecraft ของเรานั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวหน้าตาแอดออนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับก็หลังจากที่ทำการโหลดแล้วก็ลงแอดออนอะไรเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับนี่มันก็จะมีพวกไอเทมต่างๆนะครับผมที่เป็นรูปแบบพวกภัยพิบัติประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็จะมีแบบพวกแผ่นดินไหวพายุฝนฟ้าคะนองอุกกาบาตอะไรพวกเนี้ยนะครับผมพายุหิมะอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูทั้งหมดกันเลยดีกว่านะโอเคครับเรามาเริ่มจากไอเทมแรกนะครับผมทำไมของผมมันบั๊กเนี่ย ไอเทมแรกนะครับผมมีชื่อว่า Trigger Acid Rain นะครับผมก็รู้สึกว่าอันนี้นะครับผมจะเป็นฝนน้ำกรดนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมปึ๊บ นี่ครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ลองสังเกตดูนะครับผมพวกสิ่งมีชีวิตเวลามันโดนฝนนะครับมันก็จะโดนแบบ damage นะมันเป็นฝนกรดนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าผมไม่โดนนะครับเพราะว่าผมปรับเป็นโหมดครีเอทีฟอยู่นะครับเดี๋ยวผมปรับเป็น Survival ให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะโดนพิษนะครับอู้จะตายนะครับผม โหเกือบตายเลยนะฮะทีเดียว <laughs> เลือดเกือบหมดเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะซึ่งถ้าเกิดเราเรียกพวกภัยพิบัติออกมานะครับผมเราไม่สามารถที่จะบังคับให้มันหยุดได้นะซึ่งเราต้องรอเวลาเท่านั้นนะครับผมพวกภัยพิบัติมันก็จะหายไปเองนะก็คือเราไม่สามารถที่จะไปใช้พวกคำสั่งหรือว่าวิธีไหนนะครับผมก็แล้วแต่นะที่จะหยุดพวกภัยพิบัติต่างๆที่เราเรียกออกมาหรือว่ามันเกิดเองตามธรรมชาตินะซึ่งเราต้องรอให้มันหายเองเท่านั้นนะครับผมนะโอเคตอนนี้ก็คือคงต้องรออย่างเดียวนะครับผมซึ่งไอ้ฝนกรดพวกนี้นะครับผมเราสามารถที่จะหลบได้นะไปหลบตามพวกใต้ร่มอะไรพวกนี้นะครับผมนะแบบพวกใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมหลบให้ดูนะครับ มันจะไม่โดนนะครับผมเนี่ยถ้าเรามาหลบอย่างนี้นะครับเนี่ยปรับเป็น game mode นะครับ survival เห็นไหมเราจะไม่โดนนะครับต้องหลบอยู่ใต้แบบที่ร่มอะไรพวกเนี้ยนะครับผมนะที่มันหลบได้อะมันจะไม่โดนฝนกรดนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องรอฝนหยุดนะครับผมแล้งแล้วนะครับนี่ เห็นไหมมันก็จะหายไปเองนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับต่อมาครับผม Trigger Blizzard นะอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกพายุหิมะนะครับผมนะมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงปุ๊บ นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าแอดออนอันนี้คือทำภัยพิบัติมาเจ๋งมากนะครับผมนะ ดูดิ นะ คือแบบทำเหมือนจริงมากนะครับเนี่ยแบบเราจะแบบเดินต้านลมไม่ค่อยไหวนะตัวมันจะหนักๆนะครับผมนะแบบมันต้านลมไม่ไหวอะไรเงี้ยนะฮะดูดิ ถ้าเกิดผมอยู่ในโหมด Survival มันจะโดน damage ไหมโอ้ยโดนนะครับ มันจะแบบแช่แข็งนะครับผมนะโอ้โหเกือบตุย นะครับ ดูดิคือแบบเดินแทบไม่ไปเลยนะเดี๋ยวผมลองเอาแบบพวกวิลเลเจอร์มาดูนะครับว่ามันจะเดินไหวไหมนะฮะมา ปึ๊บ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 เดินรอดไหม ไม่รอดเหมือนกันนะครับแบบต้านลมไม่ไหวนะซึ่งบอกเลยนะถ้าเกิดเราเอาไปเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดแล้วแบบเจอพวกพายุอย่างนี้นี่คือเล่นยากมากนะดูดิขยับตัวแทบไม่ได้เลยนะครับผมนะ โอ้ my god แล้วภัยพิบัติมันไม่ได้มาแบบแป๊บๆด้วยนะครับคือมันมาแล้วมันอยู่แบบสักพักใหญ่เลยนะดูดิโอ้โหเดินไม่ขยับเลยว่าไงน้องแกะไปด้วยกันไหม แต่ว่าภัยพิบัติแต่ละอันนะครับมันก็จะเกิดคนละที่กันนะครับผมตอนนี้ภัยพิบัติมันหายไปแล้วนะซึ่งถ้าเกิดไอ้พายุหิมะเนี่ยมันจะเกิดตามพวกไอ้นู่นนะครับผมตามพวกแบบถิ่นที่มันเป็นพวกหิมะอะไรพวกเนี้ยนะครับโอเคครับผมมาเรามาดูกันต่อนะครับต่อมาครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของแผ่นดินไหวนะซึ่งผมค่อนข้างชอบเลยนะฮะอันนี้มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ ตอนแรกมันก็จะแบบแค่แผ่นดินไหวปกตินะมันก็อาจจะดูไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าอย่างเจ๋งนะอันเนี้ย เนี่ยตอนนี้ก็คือแบบแค่แผ่นดินไหวปกตินะไม่มีอะไรนะฮะเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ก็คือรอนะครับ ตอนนี้ยังไงฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูพร้อมผมเลยนะ บอกเลยว่าแบบมันจะแบบพื้นแบบเป็นรอยแยกออกไปเลยนะครับผมนะเป็นหลุมอะไรพวกเนี้ย รอนะครับตอนนี้ก็คือรออย่างเดียว ยังไง นี่ดูดิทุกคนดูดิโอ้โห เป็นรอยแยกนี้เลย นะฮะดูดิ โคตรเท่นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผ่นดินไหวนั่นเองนะครับต่อมาครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุกกาบาตนะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยไม่เท่สักเท่าไหร่นะถ้าเกิดมันพุ่งชนโลกเนี่ยนะครับผมนะมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอุกกาบาตชนใน Minecraft เนี่ยมันจะเป็นยังไงมา เดี๋ยวรอดูนะครับนี่มาแล้วครับผม อุกกาบาตจากฟากฟ้านะฮะ โอ้โห ยังกับวันสิ้นโลกนะครับผมดูดิ แล้วแบบมันไม่ได้ลงมาแค่ลูกเดียวนะคือแบบมันลงมาเยอะมากนะครับผมนะซึ่งความรุนแรงมันก็ไม่ถือว่าแรงมากนะครับผมนะแต่ว่ามันลงถี่ๆไงทุกคนนึกออกไหมพอมันลงเยอะๆเนี่ยจำนวนเยอะๆมันก็ทำให้แบบว่าดูรุนแรงได้นะครับผมนะ เนี่ย ดูดิ ประมาณนี้นะครับหมดแล้วนะครับผมอุกกาบาตคือแบบมาไวไปไวนะครับผมนะสำหรับอุกกาบาตต่อมาครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพายุทะเลทรายนะหรือว่าพายุทรายนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่ามันจะ บดบังการมองเห็นของเราหมดเลยนะครับ อันนี้มันก็จะคล้ายๆกับไอ้พายุหิมะนั่นแหละนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะมองไม่เห็นนะถ้าเป็นพายุหิมะเนี่ยมันยังพอมองเห็นอยู่นะดูดิ คือมองไม่เห็นเลยนะ โอ้โห นะครับ แล้วก็จะเดินยากๆเหมือนพายุหิมะเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องการมองเห็นเนี่ย มันจะมองไม่เห็นเลยนะ เนี่ย ดูดิ นะครับ แล้วก็ภัยพิบัติแอดออนอันนี้นะครับผมมันสามารถเกิดพร้อมๆกันได้หลายอย่างนะ มันไม่จำเป็นที่แบบว่ามันจะต้องเกิดทีละอย่างนะ บางทีมันอาจจะแบบเกิดแบบแผ่นดินไหวอุกกาบาตพุ่งชนหรือว่าแบบพายุฝนฟ้าคะนองอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งมันเกิดพร้อมกันได้นะ ผมลองเอาไปเล่นดูแล้วนะมันเกิดได้เองนะ พร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยถ้าเกิดมันเกิดพร้อมกันนี่คือแบบโคตรอภิมหาภัยพิบัติเลยนะฮะ โอ้โหตอนนี้ก็คือแบบต้องรอให้มันหายไปนะไอ้นี้ก็รู้สึกว่าน่าจะเกิดแถวพวกทะเลทรายนะครับผมนะไอพายุทรายเนี่ยนะครับผมนะ อย่างที่บอกนะครับว่าถิ่นฐานของพวกภัยพิบัติแต่ละที่เนี่ยบางอันมันจะเกิดกันคนละที่เลยนะครับ อันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนะครับไอ้นี้ <laughs> น่าจะเป็นฝนฟ้าคะนองนะ หลังจากภัยพิบัติเสร็จนะ ต่อมาครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝนฟ้าคะนองนั่นเองนะครับผมนะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไป นี่ดูดิ โอ้โห นะครับ บอกเลยว่าน่ากลัวกว่าแบบฟ้าผ่าของตัวเกม Minecraft อีกนะฮะ ดูดิ โอ้โห คือแบบฟ้ามันจะผ่าถี่มากเลยนะ เนี่ยมันจะผ่าแบบถี่ๆเลยนะ ซึ่งบอกเลยถ้าเกิดเราเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดนี่โดนผ่าแน่นอนนะ นะครับผม ดูดิ โอ้โห แบบฝนตกหนักอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็มีฟ้าผ่าอะไรเงี้ยนะฮะ ดูดิ คือแบบผมชอบมากนะตอนอันนี้นะครับผม คือเขาทำแบบสมจริงมากเลยนะ เหมือนแบบบนโลกเราจริงๆเลยนะครับผม ดูดิ โอ้โห โคตรเจ๋งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็น monster ตัวไหนแบบโดนฟ้าผ่าเลย <laughs> คือมันโชคดีเหรอทุกคนแบบไม่โดนเลยนะ ดูดิ ตอนผมเล่นโหมดเอาชีวิตรอดนะ ผ่าผมเอาจัง ผ่าผมเอาจังแบบโดนผ่าตลอดเลย นะครับมันโดนแล้วมันโดนแล้วนะครับ เนี่ยพวก monster ถ้าไฟขึ้นนี่คือมันโดนนะครับผมโดนผ่า นะฮะ ยังไง ตอนนี้ยังตกอยู่นะครับ ไอ้ฝนไม่ตกแล้ว แต่ว่ามันยังมีฟ้าผ่าอยู่นะครับ น่าจะใกล้หายแล้วนะฮะ เพราะว่าฟ้ามันเริ่มสว่างแล้วนะครับ แต่มันก็ยังมีฟ้าผ่าอยู่นะ แต่ว่าฝนไม่ตกแล้ว ไปแล้วนะครับ หายแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผม มาอันสุดท้ายแล้วนะครับแอดออนอันนี้นะภัยพิบัติอันนี้นะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอันที่ผมชอบมากเลยนะครับ นั่นก็คือพายุทอร์นาโดนั่นเองนะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไป นี่คุณผู้ชมดูดิ โคตรเท่นะครับผมนะ แล้วแบบถ้าเกิดคุณผู้ชมไปอยู่ใกล้ๆมันนะครับผมนี่ดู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 โอ้โหแบบอย่างเจ๋งดูดิ แบบเราโดนแบบดูดเข้าไปนะครับผมแล้วก็หมุนรอบตัวพายุนะ โคตรเท่อะนะครับผมนะ แล้วคือมันไม่ได้ดูดแค่ตัวเรานะ มันดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวพายุเลยนะฮะ ดูดิ โอ้โหแล้วก็ผลักเราออกมานะครับโอ้ยกระเด็นมาไกลเลย นะฮะ ดูดิวัวเข้าไปแล้วน่ะ โอ้โอ้โอ้โดนอีกแล้ว ดูดิโอ้โหแบบผมชอบมากอันนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ก็คงไม่มีใครชอบหรอกเนาะพายุเนี่ย นะเอาง่ายๆก็ไม่น่าจะมีใครชอบภัยพิบัติอะไรหรอกนะชีวิตจริงอะนะครับผม โอเคหมดแล้วนะครับผมพายุทำไมตัวผมมันยังหมุนอยู่นะโอเคหายแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมพวกภัยพิบัติทั้งหมดที่มีอยู่ในแอดออนอันนี้นะครับแล้วก็มันก็จะมีในส่วนของไอเทมนะครับผมที่เราสามารถที่จะบังคับพวกภัยพิบัติได้นะครับนั่นก็คืออันนี้เลยนะครับนี่Disaster Controller นะครับผมนะซึ่งมันจะเป็นไอเทมที่แบบว่าจะให้เราเลือกนะครับผมว่ามันจะให้เกิดภัยพิบัติแบบถี่ๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะซึ่งพอเรากดไปปุ๊บเห็นไหมมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับเลือกความถี่ของภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะแล้วมันก็จะมีให้เราติ๊กนะครับว่าอยากจะให้มันเกิดภัยพิบัติอะไรบ้างนะซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้มันเกิดภัยพิบัติอันไหนเนี่ยก็ติ๊กไปเลยนะสมมติผมจะลองติ๊กทั้งหมดเลยนะส่วนความถี่ผมจะปรับสุดเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราปรับสุดเนี่ยภัยพิบัติมันก็จะเกิดบ่อยมากนะครับผมนะเราก็ทำการกด submit ไปเลยแต่ว่าตอนเนี้ยก็คือมันก็จะยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็ต้องรอนะเล่นไปเรื่อยๆตามปกตินะครับผมเดี๋ยวมันก็จะเกิดภัยพิบัติเองนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะรอนะครับผมดูนะครับว่าผมจะเจอภัยพิบัติอะไรนะครับผมที่มันเกิดเองตามธรรมชาตินะซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งไอเทมพวกนี้ไปให้หมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันสามารถที่จะเกิดภัยพิบัติได้เองตามธรรมชาติด้วยนะครับแล้วมันก็จะมีไอเทมอันนี้ด้วยนะครับผมมันจะเป็นไซเรนนะครับไว้แจ้งเตือนเวลามันมีภัยพิบัตินั่นเองนะเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดมันยังไม่มีภัยพิบัติอะไรใช่ไหมไซเรนมันก็จะไม่ทำงานนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ผมก็คงต้องรอนะครับผมให้ภัยพิบัติมันเกิดขึ้นมานะฮะ โอเคครับทุกคนภัยพิบัติที่ผมเจอตอนนี้ก็คือแผ่นดินไหวนะครับผมเนี่ยมันคือมันเกิดเองตามธรรมชาติเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้เสกมานะเนี่ยซึ่งถ้าเกิดมันมีภัยพิบัติเห็นไหมมันจะมีไฟออกมานะเป็นไซเรนแจ้งเตือนนะครับว่ามีภัยพิบัติกำลังมานั่นเองนะ ซึ่งผมโดนเป็นไอ้นี่นะฮะที่ผมเจอตอนนี้ก็คือแผ่นดินไหวนั่นเองนะครับ โอ้ยังไง มันจะเกิดรอยแยกตรงไหน น่าจะแถวๆตัวผมหรือเปล่า ตรงนู้นนะครับตรงนู้นโอ้โหไม่ตกนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็มันจะมีในส่วนของตัวสมุดมาให้ด้วยนะครับผมนะมันจะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับผมว่าเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยมันเจอตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะครับผมนะเนี่ยมันก็จะเป็นรายละเอียดแบบเจาะลึกนะครับผมนะเนี่ยก็สามารถมาอ่านได้นะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกหมดเลยนะครับของตัวแอดออนนะอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแอดออนภัยพิบัตินะครับผมนะยังไงคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปหรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้หรือว่าแอดออนอันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดนี้ด้วยนะครับผมนะยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย